ปัญหาช่องปากในผู้สูงอายุ เมื่อเราเข้าสู่ช่วงวัยของการเป็นผู้สูงอายุ หากมีการดูแลสุขภาพช่องปากที่ไม่เพียงพอ ก็อาจตามมาด้วยปัญหาสุขภาพช่องปากได้ ได้แก่ ปัญหาเหงือกอักเสบหรือโรคปริทันต์ ฟันผุ รากฟันผุ ปัญหามะเร็งช่องปาก ปัญหาปากแห้งน้ำลายน้อย ปัญหาฟันสึก และปัญหาการสูญเสียฟันค่ะ มาเริ่มกันที่ปัญหาโรคปริทันต์อักเสบหรือโรครำมะนาด โรคนี้เกิดจากแบคทีเรียหรือคราบจุลินทรีย์ และอาจเกิดจากสาเหตุอื่น เช่น หินปูนหรือหินน้ำลาย ทั้งใต้เหงือกและบนเหงือก โรคนี้จะมีการทำลายของกระดูกรอบรากฟัน อาจพบเหงือกร่นและช่องว่างระหว่างฟันที่มากขึ้น หรืออาจรู้สึกว่าเหงือกบวมมากขึ้น เลือดออกขณะแปรงฟันหรือเคี้ยวอาหาร บางครั้งอาจพบว่ามีฟันโยก หรือหากโรครุนแรงมากอาจมีหนองได้ สามารถรักษาได้โดยการขูดหินปูนและเกลารากฟันค่ะ 2. ปัญหาฟันผุ ปกติในผู้สูงอายุมักจะพบฟันผุบริเวณรากฟัน จากการที่เหงือกร่นหรือน้ำลายแห้ง ซึ่งฟันผุเกิดจากเชื้อโรคที่สามารถพบได้ทั่วไปในช่องปาก โดยเชื้อโรคนี้จะทำการย่อยสลายอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาล เกิดเป็นกรด ซึ่งทำให้เกิดการทำลายโครงสร้างของฟัน หากปล่อยทิ้งไว้อาจลุกลามจนทำให้ฟันแตกเป็นรูได้ และถ้าลุกลามมากขึ้นอีก จะก่อให้เกิดความเจ็บปวดหรือฟันเป็นหนอง และอาจต้องถอนฟันนั้นในที่สุด ซึ่งควรต้องมาพบทันตแพทย์ เพื่อประเมินว่าฟันที่ผุสามารถรักษาได้โดยวิธีการใดบ้าง เช่น อุดฟัน รักษารากฟัน หรือครอบฟัน 3. ปัญหามะเร็งในช่องปาก โรคมะเร็งในช่องปากเป็นได้ตั้งแต่บริเวณริมฝีปาก ลิ้น เหงือก เพดานปาก ต่อมทอนซิล หรือลงไปในบริเวณช่องคอได้ ลักษณะที่พบจะเป็นรอยโรคสีขาวหรือสีแดงในช่องปาก หรือมีลักษณะแผลที่เป็นนานเกิน 2 สัปดาห์ และอาจพบก้อนเนื้อบวมโตในช่องปากหรือลำคอ ซึ่งการสูบบุหรี่ ดื่มสุรา หรือเคี้ยวหมาก จะทำให้เสี่ยงเป็นมะเร็งช่องปากได้มากขึ้น 4. ปัญหาปากแห้งน้ำลายน้อย เป็นปัญหาที่มักพบในวัยสูงอายุ โดยมีอาการที่สังเกตได้เอง เช่น รู้สึกปากแห้ง คอแห้ง กระหายน้ำบ่อย น้ำลายเหนียว ข้น เจ็บภายในปาก แสบลิ้น ลิ้นแห้ง แดง ไม่รู้รส มุมปากแตก ริมฝีปากแห้งบ่อยๆ พูด เคี้ยว หรือกลืนลำบาก ถ้ามีอาการแบบนี้เราก็ต้องดูแลและแก้ไขปัญหานี้โดยด่วน เพราะภาวะปากแห้งมักนำไปสู่ปัญหาในช่องปากอื่นๆมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟันผุ จากการที่มีน้ำลายซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสมดุลในช่องปากน้อยเกินไป สามารถแก้ไขได้เบื้องต้นโดยการจิบน้ำบ่อยๆ แต่ถ้าปากแห้งมากควรปรึกษาทันตแพทย์นะคะ 5. ปัญหาฟันสึก วัยสูงอายุมักจะเจอกับปัญหาฟันสึก โดยเฉพาะบริเวณด้านบดเคี้ยวของฟันหลัง หรือปลายฟันหน้า เพราะฟันผ่านการใช้งานมายาวนาน ฟันสึกทำให้ฟันมีรูปร่างเปลี่ยนไป ส่งผลต่อการเคี้ยวอาหารและความสวยงาม ฟันสึกหน้าตาเป็นอย่างไร ด้านบดเคี้ยวของฟันกรามสึกกว้าง หวำเหมือนถ้วย ผิวเรียบ มักมีสีเข้มขึ้น เศษอาหารติดง่ายขึ้น ปลายฟันหน้าสึกแบนราบ หรือหวำเหมือนถ้วย ผิวเรียบ ฟันเตี้ยลง และมักมีสีเข้มขึ้น โดยอาจมีอาการเสียวฟันร่วมด้วยหรือไม่มีก็ได้ค่ะ ป้องกันฟันสึกอย่างไร 1. หลีกเลี่ยงการกินอาหารแข็ง ของเปรี้ยว ของหมักดอง หรือน้ำอัดลม 2. ปรับพฤติกรรมการกิน เช่น ทุบเม็ดถั่วให้เล็กลงก่อนกิน 3. ไม่อมเครื่องดื่มรสเปรี้ยวหรือน้ำอัดลมในปาก 4. ถ้ามีฟันสึกด้านบดเคี้ยวหรือปลายฟันสึกมากๆ แนะนำให้ไปพบหมอฟันเพื่อรับคำแนะนำและการรักษาที่เหมาะสมค่ะ 6. ปัญหาการสูญเสียฟัน ฟันแท้ในปากเราจะมี 32 ซี่ แต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันก็อาจจะถูกถอนฟันคุด และพออายุมากขึ้น มีการสูญเสียฟันไปบ้างระหว่างทาง ทั้งจากฟันผุต้องถอน หรือเป็นโรครำมะนาด รู้หรือไม่ จากการสำรวจสุขภาพช่องปากแห่งชาติในปี พ.ศ. 2560 ผู้สูงอายุ 60-74 ปี มีค่าเฉลี่ยฟันแท้ในช่องปากเพียง 18.6 ซี่ต่อคน และพบสภาวะโรคปริทันต์อักเสบถึง 36.3%